ครับอยากให้
สวัสดีค่ะพี่มาจากสวิตเซอร์แลนด์อะค่ะมาซื้อรถที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็พี่ก็เห็น Facebook เนี่ยค่ะพี่ก็ดูมาเรื่อยๆดูแล้วก็คือมั่นใจคือขายรถดีอะค่ะแล้วก็มีใช่แล้วก็มีประกันมีอะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะ
ที่นี่แน่นอน ครับผม ระหว่างนี้ศึกษานานไหมพี่กว่าจะมาซื้อรถคันนี้
เออก็ประมาณสักเกือบปีพี่ก็ดูไปเรื่อยๆดูหยุดดูหยุดไปเรื่อยๆเพราะว่าบางทีแบบดูไปแล้วเราก็ไม่มีเวลาที่แบบว่าจะมาแบบว่ายังไงนะคะ
อืมอืม อืม
มาซื้อได้เลยใช่ไหมเราก็ดูไปเรื่อยๆก่อนเรื่อยก่อนเพราะว่าเราต้องดูตอนช่วงที่แบบว่า
อืมอืม
จองนานก็ไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหมล่ะ
อ่าจองนานได้ไหมอะไรเงี้ยพี่เพราะว่าเอาจริงๆอะคุยกันมาตั้งแต่เดือน
อ่าใช่ อ่าฮะ
มกราประมาณกุมธันวานะ
นานก็นานอยู่เพราะว่า อ่าฮะพี่ก็
แต่พี่บอกพี่จะบอกว่าจะมาช่วงเดือนนี้นะพี่จองได้ไหมบอกพี่เอางั้นใกล้ๆกันคุยกันดีกว่ารถเดี๋ยวเผื่อคันใหม่เข้ามาที่เราเป็นสีขาวเนาะนี่มาคันใหม่ก็เป็นสีเทา
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่าฮะใช่พี่ก็คือแบบรอให้ถูกใจก่อนด้วยอะไรเงี้ยก็
นะครับ อ่า โอเคดูรถแล้วถูกใจไหมพี่
ถูกใจมากค่ะชอบค่ะ
ถูกใจมาก โอเค
ชอบสีชอบอะไรทุกอย่างบริการดีค่ะ
โอเค
ถ้าสนใจรถของสมชายค่ะคาร์เซ็นเตอร์นะคะก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้านได้เลยนะคะน้องๆเขาก็ใจดีกับคือแบบให้คำแนะนำที่ดีอะค่ะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอดค่ะ